สวัสดีค่ะ พี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่กับช่องละออชีวิตบ้านๆคือเก่าคือเดิมนั่นแหละจ้ะ วันนี้มีเมนูนำเสนอ ซุปหน่อไม้ส้มจ้ะพี่น้อง ซุปหน่อไม้ส้มเนาะ ฝนตกจักสิไปกินจักสิไปหาหยังกินเนาะพี่น้อง ได้หน่อไม้ส้มที่เราเอ็ดไว้นั่นแหละ ซื้อขวดไว้นะไว้กิน เอามาต้ม ต้มแล้วก็สิมาซุปพี่น้อง ซุปหน่อไม้ส้มมันก็ง่ายๆนั่นแหละ แต่ว่า ไอ้บางคนมากก็แซ่บคักได้พี่น้อง อัน ยายละออนี่แซ่บคัก ซุปหน่อไม้ส้มนะ เสิร์ฟใบขิงนี่พี่น้อง ใบขิงน้อย มันสิเข้ากันดี ซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ส้มนี่ เสิร์ฟใบขิง กับใบผักหอมปีเนาะ ใบขิงกับผักหอมปี ง่ายๆ ทำกินง่ายๆ แต่แซ่บ ใส่น้ำปลาเลยพี่น้อง หน่อไม้ส้มนี่คือว่า บางคนเนี่ยมันสิพอดีเลยเนาะ เวลาเราแกงเนี่ยเราไม่ต้องมาเสิร์ฟน้ำปลาเสิร์ฟ ใส่แค่ผงนัวอย่างเดียว ก็แซ่บแล้วพี่น้อง หน่อไม้ส้มเนาะ มันสิแซ่บไปในตัวของเขาเนาะ เพราะว่าเรามัก มัก ได้แล้วเราก็มาคั้นเกลือเนาะพี่น้อง แล้วก็ เอาใส่ขวดไว้เนาะ เนี่ย อันนี้มันก็สิมา มาซุปนี่มันก็เป็น เป็นการที่ว่ามีต้องเสิร์ฟเครื่องปรุงหลายนะพี่น้อง อันนี้งาดำพี่น้อง งาดำ เราคั่วเนาะพี่น้อง คั่วหอมหอม ซุปหน่อไม้ส้มกับมันก็ ถือกันอยู่แล้วกับงาเนาะ มาพริกกับมาพริกสด แต่ว่าเราคั่วเนาะพี่น้อง คั่วซะก่อน ซุปยำหรือแซ่บยำนั้น ก็เอ็ดง่ายๆพร้อม ไม่ต้องมีพิธีรีตอง ต้มแล้วก็มาตำซุบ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  เอามากินกับข้าวฮ้อนๆนี่พี่น้อง โอ้ยแซ่บคักข้าวเหนียว กับยอดกฐินอ่อนเนาะ มียอดกฐินอ่อนยามนี้นะใครอยู่ ฝนตกก็มีผักกินเนาะพี่น้อง ยอดกฐินกับปงกันยามแล้งนี่ยอดกฐินก็เป็นเพี้ยเนาะ เพี้ยจับเพี้ยนี่เป็นยอดกูดยามนี้นะโอ้ยยอดใหญ่ยอดอัว แซ่บ เนี่ยเสร็จแล้วนี่ เฮ็ด เฮ็ดมีหลายนะพี่น้อง เฮ็ดน้อยๆพอกินอิ่ม กินอิ่มเทื่อเดียว ไม่ต้องไปเฮ็ดหลาย อยากกินใหม่ก็จังเฮ็ดใหม่ เฮ็ดซุปหลายเนี่ยเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง